มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vector Zone นะครับก็ตอนนี้เข้าสู่ part ที่สามนะครับ แล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้สร้างบ้านอะไรเลย ตอนนี้ก็แบบ กะว่าจะสร้างเต็นท์ไว้นอนนะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็คือ เรายังมี อะไรที่ยังไม่ทำอยู่นะครับ ก็คือ แร่ copper นะครับนี่ผมเพิ่งไป หามาแถวบ้านนี่แหละนะครับตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีนะครับ แต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ เอาว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมทำเต็นท์ก่อนเพราะว่าผมต้องนอนนะเพราะตอนนี้แบบ มันมีขีดที่มันเป็นแบบ stamina เหมือนแบบว่าถ้าเราไม่นอนมันก็จะแบบ อ่าลดไปเรื่อยๆนะครับโอเค ตอนแรกกะว่าจะทำบ้านก่อนนะครับ แต่ เอออ่าตอนนี้ใช้ save ด้วยแล้วก็ใช้นอนด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะมันก็ยังมี quest อยู่ก็คือเราต้อง เออสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ อ่านี่โต๊ะ advanced ครับได้เป็นโต๊ะทำอาวุธหรือเปล่า มีการอัปเกรดขึ้นนะครับ และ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 อ้าวเดี๋ยว ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่มันไม่ต่างจากโต๊ะเอ่อ workbench นะครับ มันมีอะไรเพิ่มเติมวะเนี่ย <laughs> เออ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โต๊ะ advanced ยังแบบ มีอาวุธให้ทำนะครับ เออ ยังมีแบบ crossbow หรือแบบมีดอะไรอย่างงี้นะครับ แต่โต๊ะเมื่อกี้ไม่มีเลย ไม่มันคือโต๊ะอะไร โอเค มันอาจจะมีเอ่อ อะไรในภายภาคหน้าก็ได้ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวขั้นแรกเรามาเริ่มสร้างบ้านก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวขั้นแรกผม craft ตะปูก่อน รู้สึกว่าเราต้อง craft ตะปูนะครับ มี quest อยู่ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออสร้างบ้าน เดี๋ยวนะ สร้างรากฐานเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวมันสร้างยังไง ตามจริงก็ต้องใช้ค้อนในการสร้างดิ เอ่อ หรือว่า ยังไง <laughs> เดี๋ยวนะ มีกด builder ได้เปล่า ไม่ได้ ไม่มีครับ อ่า เอาเร็ว เดี๋ยวนะ ผมจะวางรากฐานยังไง อันนี้ area เฮ้ย เราต้องวางไอ้นี่ก่อนหรือเปล่า เกี่ยวกันไหมครับ มันเป็นเหมือนป้ายอะไรสักอย่างนะครับ โอเค งั้นผมวางแล้วก็สร้างแป๊บนึง อ๋อ นี่ไงครับ เออ มันมีอีกหมวดหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับ House in เออ แล้ว <laughs> ไม่เคยไปเนี่ยมันคือป้ายอะไร แล้วแบบ ทำอะไรไม่ได้ด้วย สร้างก็ไม่ได้ ทุบทิ้งได้ป่ะ ไม่ได้ครับ โอ้โอ้โอ้นี่ไง มัน กดสร้างตรงนี้ครับ โอ้ น่าเป็นป้ายธรรมดาหรือเปล่า ป้ายแบบป้ายชื่ออะไรอย่างนี้ โอเค คือผมสร้างแล้วล่ะนะครับ เอาโอเค ตอนนี้มันมีอีกหมวดหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะนี่ครับ ทำรากฐานไว้ก่อนเราสร้างบ้าน อ๋อ ไฟดับ โอเค นี่ครับ สองคูณสอง นี่เลยบ้านของเรา เออ ตะปูกับไม้แพง เอ้ย ตกมีเยอะ อ้าวไม้แพงเอาละถ้าไม้แพงก็ ต้องให้ผู้ช่วยเราไปครับ เฮ้ยฝากไม้ด้วยนะ แถวนี้แหละ Go start in ไปเดี๋ยวผมไปตัดช่วยแป๊บนึง ฝนตกแป๊บๆอยู่แล้วครับเราตัดแถวบ้านก็น่าจะได้นะครับ นี่อะไร โอเคแถวบ้านเราครับ อ้าว <laughs> บางต้นก็ตัดไม่ได้เลย อืม เออตัดแล้วเราก็เลื่อยแถวนี้เลยครับเออไม่ต้องแบบให้มันไปรกบ้าน เอาเลื่อยออกมา แย่แล้วฮะแย่แล้วแย่แล้วตอนนี้ขีดพลังงานจะหมดแล้ว รู้สึกว่ามันจะมี energy drink อยู่นะครับถ้าจำไม่ผิด โอ้ย energy พลังงานหมดแน่ๆอ่านี่ครับ เดี๋ยวเราขอซดพลังงานก่อน ซดเลยเปร่ อ่าเพิ่มมาติดหนึ่งก็ยังดีครับ ขอแค่ไว้ทำงานช่วงนี้ก่อน <laughs> โอเคกินแล้วก็ทิ้งครับแล้วก็เอาไม้แพงกับตะปูมาใส่ โอเคครบจบครับแล้วก็ ใช้ก้อนในการสร้างครับ นี่เรียบร้อย สร้างเร็วกว่าที่คิด อ้าว โอเคต้อง ต้องลงไปสร้างข้างล่าง อ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวว่าต้องวางประตูอะไรให้มันเสร็จเลยดีกว่า เอ่อประตู ทางไหนดี ทางนี้แล้วกันแล้วก็ เออหน้าต่าง มันทันออกได้ปะ โอเคเราต้องออกมาข้างนอกเพื่อหันครับ ฝั่งนี้กับ ฝั่งนี้ ก็ นี่ปิดนี่ปิดนี่ก็ปิด นี่ก็ปิด อ่าแล้วก็รู้สึกจะไม่มีหลังคานะครับ มันเป็นรู้สึกจะเป็นพื้นชั้นสองอ่ะเออแบบไม่เชิงว่าเป็นหลังคา ก็โอเคใส่ใส่ไป แบบกันแดดกันฝนไปก่อนครับตอนนี้ อือเรียบร้อย แล้วก็ ใส่อะไร เฮ้ยเออลืมลืมบันไดลืมบันไดลืมบันได ต้องมีบันไดด้วย นี่ครับอ่าบันไดทางขึ้น ทำไมแพง ทำบันไดก่อนเลย นี่แล้วก็ อันนี้รู้สึกจะใช้ไม้ธรรมดาครับไม้ซุง ไม้ซุงทั้งหมดเลยแล้วผมไปใช้ไม้แพงข้างบนล่ะ ข้างบนใช้ไม้แพงครับ เราสร้างแบบลอยๆได้เลยเหรอ เฮ้ยสร้างหลังคาก่อนโครงบ้านครับ เอาว่ะเทพจัด อืมโอเค มีที่ไหนเขาสร้างหลังคาก่อนโครงบ้าน <laughs> ที่นี่แหละฮะสร้างหลังคาก่อน เอาละพี่แกเอาไม้มาให้เราแล้ว อืมแบกมาเลยได้สองก็เอาครับ โอ้มีผู้ช่วยตั้งแต่ ต้นเกมเลยครับ <laughs> โคตรเฟี้ยว ตะปูน่าจะไม่พอเดี๋ยวต้องคราฟเพิ่มอีก ใส่ไม้ใส่ก่อน บ้านเราไม่ทำหลังใหญ่เราแบบ ทำแบบแค่พอใช้งานพออ่า คือผมว่ามันไม่น่าจะได้อยู่นานหรอก <laughs> เออ โอเคครบ ลีเกียน ฝั่งไหน ฝั่งนี้ครบหรือฝั่งนี้ครับ ครับครับ แล้วก็สร้างรอพี่แกเลยกันเพราะว่าแบบหัวพี่แกจะตัดมาเอาเอาเหลืออีก มันเหลืออยู่ เดี๋ยวมาใส่ประตูก่อน ปับปับปับ แล้วเราก็จะสร้างให้มันเสร็จ นี่จะได้มีที่หลบฝนครับ เอาละ นัดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าต่าง เปิดฝั่งไหนอะ หน้าต่างเปิดไม่ได้ <laughs> ชิบหายแล้ว หรือต้องเข้าเปิดข้างใน อ่ะโอเคครับ เอา เอาอันนี้ยังไม่ได้วางเหรอ อ๋อขาดตะปู ฮะ เหมือนเสียงใครเคาะอะไร อ๋อเคาะทับตะปูใช่ไหม หลอนซะแล้ว นี่อีกหนึ่งฝั่ง นี่ โอเคเรียบร้อยครับ บ้านที่อยู่อาศัยของเราแล้วก็หน้าต่าง เปิดไม่ได้อะ โอ้มันมีแค่เป็นโครงหน้าต่างเฉยๆนะครับ มันมีในที่สร้างหรือเปล่า อ่าไม่มีมีแต่ประตู <laughs> มันเป็นโครงหน้าต่างแล้วก็ ประมาณนั้นครับ แล้วก็อันนี้ใช้ไม้แพง อะไรอะไร ไม่ นี่อันที่เปิดได้ครับก็คือประตู <laughs> ที่เหลือเราเปิดไม่ได้เลย งะ โอ้โหพี่ฟ้าครับ เดี๋ยวไอ้เรื่องขยายบ้านเดี๋ยวเราค่อยว่าทีหลังแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ มันจะมีพื้นที่เราสำรวจเยอะแล้วก็คือแมปอะโคตรใหญ่นะครับแต่ผมยังไปไม่หมดเลย เท่าที่ผมไปก็จะมีประมาณแถบๆนี้นะครับที่มันเป็นแคมป์อ่าของผู้รอดชีวิตนะครับ แต่ไอ้ตรงนั้นอ่ะเขาไม่ต้อนรับเรานะครับเอาละฮะมีโรงนาขนาดย่อม แล้วก็มีซอมบี้ ที่พร้อมจะลั่นหัวได้ทุกเมื่อฮะ โอ้โหแล้วแบบ เป็นตรงนาโล่งๆเนี่ยนะ ไม่มีของอะไรเลยหรอเว้ย หรือว่าเราสามารถเอ่อมาอยู่ที่นี่ได้ก็ได้นะ คุ้นๆนะแถวนี้เฮ้ยไม่ใช่ หรือใช่ครับ หรือใช่ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงที่เราเกิดหรือเปล่า หรือเปล่าครับ <laughs> เออเดี๋ยวนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจดู แต่ทีนี้เรามาดูในนี้ก่อน มีเพื่อนบ้านหรือเปล่า หวัดดีเพื่อนบ้าน เฮ้ยแต่รู้สึกจะมีนะเพราะว่าได้ยินเสียงเมื่อกี้ สวัสดีครับสวัสดี เฮ้ยชิบ <laughs> โอ้โหก็ลงมาแบบนี้เออตกใจหมด ไม่ตอนแรกก็ได้ยินเสียงอยู่แล้วเออไม่คิดว่าจะมาแบบนี้ไง โอ้หัวใจจะวาย โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในเมืองก่อนนะเพราะว่าอาจจะต้องเออ หาน้ำมันด้วยอ่า เพราะน้ำมันเราน่าจะหมดในเร็วนี้นะครับ เก็บไฟเบอร์ด้วยเออ เก็บไปของหายากครับ น้ำมันจะหมดยังเฮ้ย เดี๋ยวนะ น้ำมันนี่ มันมันลดไปหรือเปล่า <laughs> ผมก็ขี่บ่อยอยู่นะแต่ไม่เชิงว่าจะลดนะครับ โอเคประหยัดก็ดีแล้วครับจะได้แบบน้ำมันจะได้ไม่หายากไง แอบไปเข้าไปในเมืองกัน โอ้โหชนยับเลย เอาผมว่าใช่ครับ ไอ้ตรงนี้เรามาแล้วนี่นี่ตรงที่เราเผาไว้ครับ อือ เอาแต่มันมันอยู่ได้ไงอีก มันกลับมาได้ไง คือเผาไปแล้วนะ นี่ครับซูเปอร์มาร์เก็ตที่เดิมเลย ตรงนี้ผมจำได้ว่าเอาน้ำมันแล้ว แต่ไม่น่าจะมีให้อีกครับ มีแค่ขวดเปล่าๆโอเคตอนนี้ไม่มี Molotov ครับก็น่าจะเข้าไม่ได้ <laughs> เสียใจด้วยมันไม่มี Molotov นะ นะมียางรถไว้เปลี่ยนครับ เฮ้ยมีดได้มาแต่ไหนอีก มีด drop ครับมีด drop เอาแบบไว้เฉือนเนื้อ เออเนื้อหมูป่า เอา Energy Drink ครับ ใช้แบบเวลาที่เราไม่อยากนอน ก็ดื่มมันไปก็จะได้แบบอยู่ยาวๆครับ เป็นห้างสรรพสินค้า ที่เงียบสงัด สักที่ไหนล่ะ ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้ก็มา เออเราเอ้ยดูดูเยอะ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  ไม่ผมนึกว่าจะไม่มี <laughs> เห็นเดินมาเห็นเงียบๆกันเออไม่แบบ ไม่ส่งเสียงอะไรคือฮ่าคือฮ่าเลยนะฮะ ก็ลั่นไปเสีย แต่ในห้างนี่ ก็ไม่มีอะไร ไม่มีของเลยเหรอพี่ อือหือ เงียบกริบ เฮ้ยตรงนี้มีคนมาใส่อยู่นะครับแต่ เขาน่าจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เหลืออะไรไว้ให้เนี่ย โอ้โหไม้ขีดไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่ขีดเราไม่ใช้เรามีไฟแช็กอยู่แล้วจะทำไมไม่ขีด เจอกับร้านอาหารครับ ยิงก่อนยิงก่อนยิงกูก่อนเผื่อมีใครอยู่ครับ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งคนแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งของ เดี๋ยวเจอพี่หมูกับกระต่าย ไม่ขีดอีกแล้ว <laughs> ให้ผมคาดหวังกับอะไรพวกนี้วะเนี่ย เงียบสงัดฮะ เอาละฮะเห็นบังเกอร์อีกแล้ว นี่แหล่งรอดชีวิตแหล่งที่เราจะสามารถฟาร์มของได้ครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เปิดไฟก่อน เฮ้ยนี่ไงนี่ไง อืม หัวลั่นไป อืม นี่อ้าวอย่าไป reload ไปใจเย็นๆนี่กระจุยครับ ของกระจุยเลยไหมล่ะ ก็คือเราสามารถฟาร์มของว่าน่าจะที่ตรงนี้แหละนะครับ <laughs> ที่จะฟาร์มได้แบบหมดเจาะเลย มีสามคนเหรอ แอลกอฮอล์ผ้าอะไรนี่แบบเยอะแยะเลยแบตเตอรี่ สวัสดีครับเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าเหลืออยู่ก็รีบออกมาเลย ได้เคลียร์ให้จบนะครับเออ <laughs> ขี่มาตั้งไกลแล้ว โอ้โหแบนเนตอันเดียว เลยครับอ่านี่ครับกล่องนี้ ผมลุ้นมากเลยนะครับเมื่อ part ที่แล้วก็คือเปิดไปแล้วกล่องหนึ่งแต่ไม่ได้อะไรเลย เอาละเดี๋ยวโอเคเปิดลิ้นชักพวกนี้หมดก่อน รู้สึกพวกนี้จะมีของ เออกล่องนี้มันต้องมีแน่ครับ ผมหวังว่าน่าจะเป็นปืนนะ ขอไรเฟิลจู่โจมครับ เออมันคืออะไรอะ <laughs> อ๋อเป็นปืน shotgun นะครับ shotgun ที่มองไม่เห็นครับ shotgun อะไรครับนี่ โอเคนะครับก็จะว่าครับเกิดเกมนี้ก็คือยังเป็น Early Access อยู่นะครับ โอ้โหแล้วยิงออกมาเป็นคลื่นสีชมพูครับ โหดจัด โอเคงั้นเราใช้ ซองกระบอกเดิมเราไป ประมาณนี้ บังเกอร์น่าจะ ไม่เหลือแล้วมั้ง ไม่เหลืออะไรให้ฟาร์มใช่ <laughs> เกลี้ยงเลย โอเค เอารับถึงบ้านเราไปที่เรียบร้อยอะนะ โอเคขอเข้าแบบเรียบง่ายกันครับ นี่เราข้ามขั้นมาเลย เราสามารถยิงเพื่อนเราได้ปะ ไม่ได้ฮะ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวในสำหรับใน part part นี้ก็อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะครับเพราะว่ารู้สึกจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็บังเกอร์มันมีแค่นี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรให้ฟาร์มหรือให้ทำอะไรอีกที่เราก็จะเป็นสร้างบ้านแล้วก็ไปหาฟาร์มแร่มาทำนู่นทำนี่เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้โอเคก็ในสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากและฝากติดตามด้วยและถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีครับ